สวัสดีค่ะคุณอุ้ยนานทีปีหนจะได้เอากางเกงมานำเสนอคุณสักทีนะคะเพิ่งตัดเสร็จใหม่ๆหมาดๆเลยนะคะ ได้ของมาแล้วก็รีบจัดนำเสนอให้กับคุณเลยค่ะวันนี้นะคะเอากางเกงผ้าฝ้ายมัดหมี่หมักโคลนนะคะ มานำเสนอคุณนะคะเคยลงไว้คราวที่แล้วก็ค่อนข้างจะนานมากแล้วนะคะรอบนี้เราได้ของมาเราก็จัดซะหน่อยโชว์คุณซะหน่อยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติกันดีกว่านะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะเบื้องต้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผ้าฝ้ายหมักโคลนเนี่ยมันมีเสน่ห์ในตัวของมันอยู่แล้วนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นลายมัดหมี่แล้วมันจะมีความนิ่มพริ้วทิ้งตัวใส่สบายนะคะเนี่ยเห็นไหมคะความนิ่มพริ้วของเขานะคะแล้วลายเนี่ยมันเป็นลายมัดหมี่สวยงามมากเรามีหลากหลายสีนะคะลักษณะการตัดเย็บนะคะตัวนี้ก็จะเป็นกางเกงคือจะบอกว่าเป็นขาบานก็ว่าได้เนาะเพราะว่ามันเป็นขาที่ใส่สบายๆอะค่ะใส่แบบว่า เป็นทางการก็ได้ไม่เป็นทางการก็ได้ใส่อยู่บ้านก็ได้นะคะแล้วด้านหลังนะคะจะเป็นเอวยืดแบบนี้นะคะเอวยืดแบบนี้เลยแล้วเราก็จะมีซิปด้านข้างให้นะคะนี่กระเป๋านะคะก็จะเป็นกระเป๋าปะแบบนี้สองข้างนะคะแต่ว่าบางรุ่นก็ต้องบอกว่าอาจจะมีกระเป๋าเจาะข้างก็ได้กระเป๋าเจาะแบบนี้นะคะก็คือมันจะเป็นรุ่นเก่าที่แม่ค้าเอามาคละแต่รอบใหม่เนี่ยส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นกระเป๋าเจาะ กระเป๋าปะแบบนี้นะคะ สวยงามใส่สบายค่ะเนื่องจากมันเป็นเอวยืดใช่ไหมคะมันก็ใส่สบายแต่แม่ค้าต้องบอกว่าเราไม่ได้ซับผ้ากาวให้ด้านในนะคะเนื่องจากว่าถ้าเราซับผ้ากาวเนี่ยผ้ามันก็จะมีความหนาความแข็งเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะเวลาใส่เนี่ยความพริ้วความบางเบาเนี่ยมันจะไม่มีนะคะดังนั้นมันจะไม่เหมาะถ้าเราซับผ้ากาวในกางเกงแบบนี้ดังนั้นเราบอกลูกค้าได้เลยว่าไม่ซับผ้ากาวด้านในนะคะเพื่อความนิ่มพริ้วนะคะนี่ความยาวของเอว กางเกงรุ่นนี้ก็จะยาวอยู่ที่35 36นะคะอันนี้ต้องบอกว่าบางตัว36บางตัว35ต้องบอกแบบนี้แต่ว่าก็เป็นความยาวกำลังดีบางคนอ่ะถ้าตัวสูงๆนะคะก็ใส่มันก็จะเป็นประมาณ4ส่วนก็น่ารักดีนะคะแต่ว่าอย่างแม่ค้าไม่สูงก็ใส่ก็เป็นขายาว <laughs> นะคะทีนี้ขนาดเอวเรามีขนาดอะไรบ้างนะคะเริ่มจากเบอร์ M นะคะเบอร์ M คนที่เอว26 28 26 27 28เนี่ยคุณใส่ได้เลยนะคะ30ก็ใส่ได้นะคะเบอร์ M นะคะ ถ้าเบอร์ L นะคะก็จะเป็น L 30 32 ใส่ได้นะคะเบอร์ L แล้วก็เบอร์ XL นะคะ XL ก็คือ 34 36 ใส่ได้นะคะก็คือมันจะมีความยืดนั่นเองนะคะตรงบริเวณนี้มันก็มีความกว้างใส่ได้ตามนี้นะคะคือนี่เรามีสีมา เยอะเลยบางตัวก็ซ้ำแต่ส่วนใหญ่เลยบอกเลยว่าแทบจะไม่ซ้ำเลยซ้ำกันน้อยมากนะคะเนื่องจากมันเป็นงานทอมือนะคะ เนื่องจากว่ารุ่นนี้แม่ค้าลืมแจ้งไปว่ามันเป็นผ้าที่ยังไม่ผ่านการต้มยังไม่ผ่านการกรรมวิธีการต้มเอาต่างกันยังไงการต้มก็คือพอผ่านกรรมวิธีการต้มเนี่ยผ้ามันจะมีน้ำหนักมากขึ้นกว่าเดิมมีความพริ้วกว่าเดิมนะคะแต่รุ่นที่ยังไม่ต้มเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่พริ้วนะคะมีความพริ้วเหมือนกันนะคะนี่มีความพริ้วแต่อาจจะไม่มากเท่ากับการที่ต้มแล้วซึ่งกรรมวิธีการต้มเนี่ยค่อนข้างยากซับซ้อนนะคะดังนั้นรุ่นนี้รอบนี้แม่ค้าจะขายให้คุณในราคาที่ ถูกกว่าการต้มรอบก่อนๆขายอยู่ที่990รวมปลายทาง แต่รุ่นนี้ต้องบอกว่าขายอยู่ที่890รวมปลายทางนะคะย้ำราคาอยู่ที่890รวมปลายทางถ้าใครโอนก็840ส่งให้ฟรีแบบด่วนๆนะคะเรามีมาหลายลายนะคะลายก็ไม่ค่อยซ้ำไม่ซ้ำเลยแหละถ้าคุณชอบคุณทักมานะคะดูว่าลายไหนมีเอวขนาดเท่าไหร่คุณใส่ได้หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูนะคะดูภาพสไลด์ภาพนิ่งก็ได้แล้วก็ทักแม่ค้ามานะคะโอเคนะคะสวยค่ะแม่ค้าจะบอกเลยว่า ใส่วันนี้ใส่ได้ออก ไปข้างนอกก็ใส่สบายมากนะคะหรือว่าบางคนจะใส่ไปงานไปการกับเสื้อผ้าที่หรูหราก็สวยนะคะตัวนี้ได้เลย โอเคลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ตัวนี้ก็สวยนะ